โอเคค่ะ เนื่องจากนะคะ วันนี้ลุงพลเนี่ยเขาก็ มีการถมดินให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เขากันว่าเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ไปกันค่ะ ไปค่ะ ขออนุญาตสอบถามเลยนะคะ วันนี้เนี่ยลุงพลเขาจะถมที่ให้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ ดีใจค่ะ
ดีใจแล้วคือจะต้องขยับร้าน
ขยับเข้าไปอีก
เราจะไปข้างค่ะ
อ๋อขยับเข้าไปอีก
ครับผม
ออกจากถนนใหญ่ค่ะ ลุงพลแกกลัวว่า เวลาลูกค้าซื้อของเวลาแม่ค้าขายของกลัวรถมาเร็วนะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ว่าอยู่บนถนนรถอยู่บนถนน
ค่ะแกก็คำนึงความปลอดภัยของแม่ค้าและลูกค้าค่ะ
ใช
แกก็เลยจะถมดินให้
่ ขอบคุณนะคะ
ดีใจค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไปถามร้านค้าร้านอื่นบ้างนะคะ เขารู้สึกยังไงบ้าง ร้านนี้เนี่ยที่ลุงพลเขาบอกว่าเขาจะ ถมที่ข้างล่างให้ ขออนุญาตนะคะ ขอสอบถามหน่อยค่ะ ลุงพลเขาจะถมที่ให้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจค่ะ
ดีใจเนาะ
ค่ะ
แล้วคือต้องขยับร้านออกก่อนไหมคะ
ก็ต้องขยับค่ะ
อ๋อ ลุงพลเขาใจดีเนาะใช่ไหม
ค่ะ ใจดีค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปถามร้านอื่นกันดีกว่า พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ดีใจเนาะ อันนี้ตรงนี้ถมแล้ว ตรงนี้ถมแล้ว
มันว่าน่ะโตตั๊กแตนนะมัน61มันแถม 62 เท่ากับตั๊กแตน
นะคะ ทางนู้นก็ เป็นพื้นดินอยู่แล้วเลยค่ะ
เจ้าก็ยังเลือกที่
ก็ มีอยู่แค
ค่อยไป
่
แล้วค่อยเอาไป ตั๊กแตนตัวเดียวแล้วอันนี้นะมันเกินไป
โซนนี้ โซนนี้
61แล้วก็62 ตั๊กแตนหาร
โซนนี้นะคะที่ ข้างหลังร้านเป็น
ไปแล้วค่อยบัดเอาถุงน้ำคือว่า
เวิ้งลงไป นะคะ แล้วลุงพลเขาก็บอกว่า มีผู้ใจดีเนี่ยส่งเงินมาจากอเมริกานะคะจำนวน 20,000 บาท แล้วก็ ลุงพลเราก็จะสมทบทุนอีก 30,000 นะคะ ในการถมที่ดินในวันนี้ นี่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ที่ลุงพลเขาจะ ถมดินให้พ่อค้าแม่ค้านะคะ ขยับร้านเข้าไปข้างใน เพื่อความปลอดภัย ของทุกคนนะคะ
หนึ่งสองสามยิ้มหน่อยทั้งสองคนต้องถ่ายภาพเลย
เยอะ
หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ นี่ตรงนี้ ก็จะมีอยู่แถบนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็แถบนู้นอาจจะเป็นพื้นดินอยู่แล้ว ก็น่าจะถมแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะคะ วันนี้ตอนประมาณ 10 โมงค่ะ นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะรอติดตามกันต่อไปนะว่า พื้นดินที่ถมเสร็จแล้วเนี่ย จะมีหน้าตาเป็นยังไง นะคะ
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ